สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับผมครับ ช่องกล้ารวม ชาแนลนะครับ มื้อนี้สิพามาจุดบั้งไฟครับ มาเบิ่งครับ บั้งไฟเป็น
โอ้ ขี้เกียจ
เป็นบั้งไฟ4หุนครับ เป็นบั้งไฟขนาด4หุนนะครับ ความยาว 26 เซนนะครับ ตอกมือนะครับเนี่ย มื้อนี้มาทดสอบหางนะครับ มาทดสอบหาง เดี๋ยวถ้าเบิ่งคอยชมนะครับ ว่าสิทำเวลาได้หลายปานใดครับ ครับ เอามาพี่ครับ
โอ้ มึงล้างรถ มึงถูอีกไป
นั่นก็มาถึงแล้วครับ นี่ นี่ค่ายพี่บ่าวครับ นี่ก็ตอกมือคือกันครับนี่
ตอกนิ้ว ตอกนิ้ว
นี่ครับ เป็นไงมื้อนี้
ผ่าน ผ่าน ผ่านมื้อนี้
<coughs> นี่แบตเตอรี่พร้อม นี่หัวชาร์จเรียบร้อย ล้างไป ล้างไป นี่ครับ มาเบิ่งขั้นตอนล้างฮูครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับ ว่างงานครับมื้อนี้ ก็เลยมาจุดบั้งไฟเล่นครับ จุดพอดมควันเล่น มาทดลองสูตรหางอีกแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาให้นำนะครับ อีกสักครู่ก็คือสิได้ขึ้นฐานแล้วนะครับ มาเบิ่งกันครับ ว่าสิทำเวลากันได้หลายปานใดครับ
เออ สิไม่โห คือบักนั่นเลย ไอ้แม่งลักไก่อย่างเดียว
อันนี้ก็เป็นเรดาร์ครับ
โอ้ ถ่ายกูอยู่
มาครับ มาเบิ่ง
มันบ่เปียกนะของมึงนะ
นี่ครับ เป็นไฮ่อ้อยครับ เป็นไฮ่อ้อยของผมเองนะครับ นี่ นี่เป็นฐานครับ เฮ็ดขึ้นเองครับ ไปครับ ถ้ามาเบิ่งบั้งไฟของพี่บ่าวครับ บอกว่าบั้งนี่มั่นใจครับ เท่าไหร่ ประมาณจักวิ
เอา 10 วิพอ
10 วิ <laughs> เอาตายหน่อยฮะ เอาเฮ้ย
หายไปกับขี้ฟ้า
เออ พี่บ่าวว่า บอกว่าหายไปกับขี้ฟ้าเนี่ย มื้อนี้ก็มาจุดเล่นซื่อๆ ครับ เดี๋ยวรอชมครับ ครับผม มื้อนี้ก็ถึงเวลาล้างฮูแล้วครับ นี่ครับ นี่เบิ่งฮูครับ ก็ขัดมันๆ ครับ ขัดให้ผ้ามันมีเป็นมันครับ
กันแม่บ่เอิ้นช่าง
เฮาสิมาทดลองสูตรหางครับ กำลังคิดค้นอยู่ครับ หางสิใส่เท่าไหร่ครับนี่ ครับ ล้างไปเรื่อยๆ ครับ ยังบ่ได้ครับ กำลัง
แม่งบ่ได้เอามีดมานะ
ก่อนอื่นครับ บั้งไฟนี่บ่มีหมื่อหัว บ่มีหมื่อคอครับ มีแต่หมื่อลำตัวอย่างเดียวครับ อาศัยฮูยอดเอาครับ ต่อไปเป็นฮูยอดนะครับ
เออ บอกเขาเว้าไว้เลย
บ่มีหมื่อหัวครับ บ่เผาครับ มีแต่ฮูยอด โอ้ย มาเบิ่งถ่ายพี่บ่าวดู ย่างแบบนี้ โอ้ย ตากล้อง
ค้านยัง
ทำหน้าที่อยู่ ไปเลย ค่าตัวแพงมาเลยนะ ฮะ จ้างเรดาร์มาหลายปานใดอะ
กักหนึ่ง
กักหนึ่ง ตายแล้ว
เอา มันก็ เอ้ย ล้างฮูยอดครับ ขั้นตอนต่อไป ผู้ใดมีสูตรหางดีๆ บอกนำนะครับ
อยากได้ก็ไปตัดเอา
บั้งไฟ4หุนครับ 26 เซนครับ ไปครับ เดี๋ยวไปถึงขั้นตอนการขึ้นฮ้านนะครับ เอาครับ บั้งพี่บ่าวพร้อมแล้วครับ ขึ้นฐานมาถ่าครับ
ขนาด 15 เซน
ขนาด 15 เซนนะครับเนี่ย เอา สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ หาง
ไปแล้ว บักกล้าไปแล้ว บักกล้าไปแล้ว
เอาคือลงเร็วแท้ โอ้
ไปแล้วครับ ของพี่บ่าวครับ มาครับ บั้งของผมครับ เลยท้ายนะ
เลยท้าย มันยืนอยู่เนี่ย
บ้า มันแตกต่างกว่า
แตกดี
โอ้ย ยืนให้ซื่อ ไฟสายซอฟต์เลย แตกใส่บาปกูเว้ย
บั้งนี้มันเฮ็ดแท้
ไป เอาครับ ทดสอบสูตรหางครับ บั้ง 26 เซน หางเมตร 20 ครับ เอาครับ พร้อมแล้วกะ สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปแล้ว บักกล้าพู้นล่ะ
ขึ้นดีวะ
ไปเยี่ยวลงหนอแล้ว
โอ้ น้ำเปียกอีกคือเก่า
ว่าบ่เชื่อกู
ขึ้นดีอยู่วะ
ครับ ยอดกำลังเดินครับ
โอ้ ขึ้น
ยอดกำลังเดินครับ
บั้งนี้ขึ้นดีกว่า
โอ้ย มันก็บั้งยาวกว่าข่อยเนาะ ยาว
ตอนนี้กำลังเอาหางแกว่งลงมาครับ หางกำลังแกว่งครับ
บ่แกว่งแล้ว สั้นลงมาหักได้แล้ว
หาวิธีใส่หางบ่ถืกบ่ได้เฮ็ดหยัง มันบ่ถ่วงกันไง
ลงแล้วครับ เดี๋ยวเวลาเบิ่งในคลิปนะครับ เดี๋ยวครับ เบิ่งบั้งต่อไปครับ
อ๋อ โอ้
บั้งของพี่บ่าวครับ บั้งสุดท้าย เดี๋ยวให้สัญญาครับ อ้าว สาม สอง หนึ่ง
ไปบักกล้า หม่องเดียวกับมึงพุ้นละ พุ้นละ บักกล้าไปแล้วพุ้นละ ว่าสิแยกว่าไงบักกล้า กล้าสิแยกว่าไงกล้า ไปแล้วกล้า
โอ้ ไหลครับ
มันบ่ปูดไง แม่งเอาน้ำซุปผาจุ๊บบาดเดียวแล้วก็พอเลยบัด อยากกิน
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ อาจสิบ่เป็นของน้อยแบบนี้ ก็เป็นไปได้ครับ เอาครับ หากเบิ่งแล้วก็ชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้นำนะครับ มื้อนี้ช่องกล้ารวม ชาแนล ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ